เหมือนเป็นรุ่น
อ่ะนักเรียนเข้าแถวครึ่งวงกลมเลยสามคนนี่แหละครึ่งวงกลมก่อนครึ่งวงกลมก่อนเอออ่านั่งลงนั่งลงนั่งลง อ่ะหัวหน้าห้องเชิญ
ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาสอนนะครับในรายวิชากีฬามวยไทยนะครับ ยังไม่บอกว่าจะสอนเกี่ยวกับอะไรนะครับ อย่างแรกเลย ก็คงไม่ต้องเช็คแล้วเนาะชื่อมากันสามคนเนาะเนื่องจากสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็ต้องไม่มียังไงก็ต้อง สอนแบบนั้นเนาะ อ่ะก็เมธาวิมลสิริแล้วก็ณัฐมนนะครับ เดี๋ยว เพื่อเป็นการสอนให้เพื่อนดูด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือ จะ บอกเกี่ยวกับการป้องกันตัวเองนะครับจากสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะครับ ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วมาเรื่อยๆนะครับ ก็ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ กินร้อนช้อนกูนะครับไม่ใช่ช้อนกลางนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็เป็นช้อนเราเองนะครับ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ แล้วก็ใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกครั้งนะครับ ถ้ามีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นล้างด้วยสบู่นะครับ หรือน้ำเปล่านะครับ แต่แนะนำว่าให้เป็นสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์จะดีที่สุดนะครับ ก็อย่าไปจับอะไรแล้วก็มาจับใส่ปากขยี้ตาเล่นนะครับณัฐมนระวังด้วยนะครับ แล้วก็ จะให้ดูนะครับวิดีโอ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ครับแล้วเราจะดูว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรกัน ได้ยินบอก
ศอกขวานหน้า
นี่
คล้ายายแก่
มันเป็นทักษะที่
แย่ลูกคาง
มีอยู่ใน ลูกไม้และแม่ไม้นะครับ มาประดิษฐ์ใช้ในแม่ไม้
หางปาก ฟามั่ง ยันพยัคฆ์
อ่ะก็พอหอมปากหอมคอนะครับผม วันนี้นะครับกีฬา มวยไทยเนี่ย เป็นกีฬาเป็นการต่อสู้นะครับในตั้งแต่สมัยโบราณของประเทศไทยก็ขึ้นชื่อขึ้นต้นว่ามวยไทยนะครับ เป็นการใช้ อาวุธในร่างกายนะครับหรือศาสตร์ทั้งเก้าหมัดเท้าเข่าศอกสมองและจิตใจนะครับ เพื่อในการใช้ในการต่อสู้นะครับ เมื่อคู่ต่อเมื่อการไปรบเนี่ยเมื่อเรา พลั้งพลาดนะครับทำอาวุธบนมือร่วงเราก็ต้องใช้หมัดเท้าเข่าศอกหรือมวยไทยนะครับในการต่อสู้กอบกู้เอกราชไทยขึ้นมานะครับมีตามในหนังพระนเรศวรทองดีฟันขาวนะครับพระเจ้าตากสินนะครับมีทุก ประวัติศาสตร์นะครับว่าการใช้มวยไทยนะครับ หลักๆเลยก็คือนายขนมต้มนะครับผมก็เป็นเหมือนกับเป็นครู มวยใหญ่นะครับในกีฬามวยไทยนะครับ วันในกีฬามวยไทยเนี่ยก็จะมีหมัดเท้าเข่าศอกนะครับวันนี้ครูจะมาสอนศอกก็จะเน้นไปที่ศอกนะครับศอกก็จะมี ศอกงัดศอกตัดศอกกระทุ้งนะครับ ศอกสับนะครับเยอะนะครับ <laughs> ก็เอามาตอนนี้จะมาสอนก็คือศอกกระทุ้งนะครับ อย่างแรกเลยก็คือศอกกระทุ้งเนี่ยเป็นศอกที่อยู่ในแม่ไม้มวยไทยและลูกไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็นำมาสอนก่อนนะครับก่อนที่จะไปศอกอย่างอื่นนะครับก็ อย่างแรกเลยให้นักเรียนนะครับลุกขึ้นนะครับแล้วก็จะพายืดเหยียดกล้ามเนื้อ อ่า ครับอย่างแรกเลยเราใช้แขนซะมากนะครับ เราก็จะยืดที่แขนลงมานะครับคอไม่ค่อยใช้นะครับก็เลยเปลี่ยนเลยอ่ะ แขนนะครับ เราก็จะยืดครับงายมือขึ้นมานะครับเราก็บิดจับลงไปด้านล่างครับนับหนึ่งถึงห้าพอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เปลี่ยนครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หงายมือขึ้นแล้วก็เดินมือเข้ามา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อีกข้างหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าต่อไปนะครับเราก็จะเป็นไหล่ไหล่ไหล่ ถึงมา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นับด้วย อีกข้างหนึ่งเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เราจะใช้เสียงเพลงนิดนึงถ้าเป็นเสียงเพลงเราอาจจะเบานิดนึง อ่าครับต่อไปครบข้างหน้านะครับไปด้านหลังด้านหลัง อ่า อ่า
หนึ่ง
เปลี่ยนข้างนับด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่านะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ขานะครับเราจะใช้การเคลื่อนที่ด้วย เริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้างหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยืดแฮมสตริง ยืดขาด้านหน้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้างหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าเท้าเท้าออกครับก็กดลงยืดแฮมสตริงด้านหลังนะครับก้มลงไปนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต่อไปเป็นเรื่องการเคลื่อนที่นะครับกระโดดตบสิบครั้ง
หนึ่ง สองสามสี่
ห้านะครับเข้าแถวด้านนี้
หก
ห้าพอนะครับ อ่าแล้วก็วิ่งไปกลับนะครับห้าเมตรห้าเมตรวิ่งไปกลับวิ่งไปวิ่งไป สองรอบสองรอบ อ่า นั่งเข้าแถวหน้ากระดานนะครับสลับฟันปลา ถ้าไม่งั้นก็หน้ากระดานอย่างเดียวก็ได้ สวัสดีน้องอายน้อยนะครับ นะครับศอกกระทุ้งจะทำให้ดูก่อนนะครับ จากด้านหน้า ดูนะดูการเคลื่อนที่นะ ด้านที่หนึ่งครับ ดูตัวกลับ ปึ๊บด้านหน้า ซ้าย อ่า ครับนี่คือศอกกระทุ้งนะครับ จะอธิบายฟังนะครับยืนจดมวยนะครับจดมวยหรือการตั้งการ์ดนะครับเท้านำเท้าตามครับเท้าที่ไม่ถนัดอยู่ด้านหน้าเท้าที่ถนัดอยู่ด้านหลังเพื่อเคลื่อนที่ในการใช้อาวุธ เมื่อเราจะใช้นะครับ บิดตัวก้าวเท้าไปด้านหน้า บิดตัวนะครับ อ่าดูจากทางด้านนี้นะก้าวเท้าไปด้านหน้า บิดตัว มือข้างที่ถนัดรวบมาที่ระดับอกอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ กระทุ้งไปด้านหน้าพร้อมกับ ถ่ายเทน้ำหนักไปด้านหน้าปึ้ง มือข้างที่ไม่ถนัด การอาวุธของคู่ต่อสู้ อยู่ที่ ใบหน้าหรือใบหูการที่คางนะครับ ถ้าเราไม่กัน เขาเตะสวนมาเป็นไง เจ็บนะครับ ปึ้ง ครับ ยืน จดมวยก้าวเท้าข้างที่ถนัดพร้อมกับเหวี่ยงแขนมาด้านระดับหน้าอก บิดลำตัว แล้วก็กระทุ้งไปด้านหน้า จะอยู่ลักษณะแบบนี้ทุ้งไปด้านหน้าถ่ายเทน้ำหนักตัวขึ้นไปด้านหน้าครับ โจมตีที่ ลิ้นปี่หรือหน้าอกของคู่ต่อสู้หรือปลายคาง ก็จะเสยขึ้นข้างบนมันก็จะเป็นคล้ายๆกันกับ ท่า เออเรียกท่าอะไรนะ เดี๋ยวปักลูกทอยนะครับปัดขาแล้วก็ปักไปหรืออีนาวแทงกิดปัดปุ๊บแล้วก็แทง แทงกิดเข้าไปที่หน้าอกนะครับเหมือนกันในท่านี้นะครับ จะทำให้ดูหนึ่งทีนะครับในลักษณะสี่ทิศทาง ด้านหน้า อ่านี่คือ ท่าศอกกระทุ้งครับต่อไปแบบฝึกที่หนึ่งนะนักเรียนยืนเลย
เสียงอะไร ไม่รู้ไม่จะรู้กัน
ครับศอกกระทุ้งครับยืนห่างกันหน่อยอ่า ครับอย่างแรกเลยก็คือให้นักเรียนนะครับกระทุ้ง ซ้ายขวาคือมันไม่ขยับมันไม่เคลื่อนที่ครับก็แค่กระทุ้งซ้าย แค่นี้ อ่าแล้วมือก็บัง ที่ อ่าแล้วก็เปลี่ยนกระทุ้งซ้ายเปลี่ยนกระทุ้งขวา อ่าสิบครั้งสิบครั้งกาดตั้งอยู่เหมือนเดิม อ่าตั้งอยู่เหมือนเดิมแล้วก็กระทุ้งไปทางขวาก่อนทางขวาก่อนปึ้ง นัทมนต์นัทมนต์มือกันด้วยโอเค อ่าแล้วก็ไปทางซ้าย นับสองแล้วก็ไปทางขวานับสาม สี่ ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ดเออกระทุ้งไปงั้นเลยครับ
แปด
แล้วก็กระทุ้งออกไปปึ้ง การใช้ศอกนะครับ ไม่กำมือ แบเพื่ออะไร เพื่อส่งแรงของศอกให้มันไปขนานกับพื้น ส่งแรงขนานกับพื้นออกไป ครับแล้วก็ได้ความสวยงามของท่าทางด้วย อ่ะครบแล้วนะ ครับแบบฝึกต่อไปให้นักเรียนมายืนทางด้านขวามือของครูนะครับเราจะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็เหมือนเดิมดีกว่าเหมือนเดิมดีกว่ารู้สึกว่าพื้นที่จะไม่พอแล้ว
ไป
ครับนักเรียนยืนอยู่กับที่ใช่ไหมต่อไปเราจะทำแบบเคลื่อนที่นะครับ เราจะยืนเท้านำเท้าตาม ใช้ทางด้านขวาก่อนนะครับ คือก้าวไปด้านหน้าพร้อมกับบีบลำตัว ให้กระทุ้งนับหนึ่งแล้วก็ดึงกลับเข้ามาโอกาสเหมือนเดิมนะครับ อ่าดูครูอีกทีพร้อมครูเลยนะดูเก้า บีบลำตัววางเท้ากระทุ้ง ครับ โยกส่งแรงไปด้านหน้าแล้วก็ดึงกลับเข้ามานับหนึ่ง ก้าวไปกระทุ้ง นับสอง ก้าวไปกระทุ้งนับ สาม ก้าวไปกระทุ้งส่งแรงมากขึ้นนับสี่ ดึงกลับมาก้าวไปกระทุ้งนับ ห้า ดึงกลับมาก้าวไปกระทุ้งนับ หก แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ ครับอันนี้เก้ากระทุ้ง ขวา ต่อไป ขวาเหมือนกันนะครับแต่เป็นเคลื่อนที่ไปกลับก็คือบิดตัวกลับแบบที่แบบที่ครูทำเมื่อกี้นี้เห็นอยู่ใช่ไหม ก็คือก้าวไปกระทุ้งปึ้งนับหนึ่งบิดตัวกลับมา
อืม
มาด้านหลัง ก็ก้าวไปกระทุ้งปึ้ง นับ สอง สิบครั้งเหมือนเดิมนะครับ ครับก็คือก้าวไป ตามครูเลยบิดสูงตัวกระทุ้งนับหนึ่งหนึ่งบิด กาดขึ้นมา แล้วก็ก้าวไปนับ
สอง
สองบิด กาดอ่าก้าวต่อไปนับสามอ่าบิดกาดเออก้าวต่อไปนับสี่บิดตรงตัวเปลี่ยนทิศทาง ก้าวต่อไปนับ ห้าบิดอ่า หก นับจำนวนยอดนิดนึง
เจ็ด
เออ คิดซะว่าตรงหน้ามันเป็นปกแฟนใหม่ปูน
แปด
แทงลงไป
เก้า
ก็ซิป
สิบ
อ่าครับนี่คือ
ไม่เตะกระจุก
ไปกลับต่อไปจะเป็นด้านซ้าย ด้านซ้ายก็เริ่มจากแบบเดิมเลยก็ ปึ๊บแล้วก็ซ้ายกระทุ้งซ้ายครับ
ขออนุญาต
พร้อมครับผมเชิญเชิญเชิญอ่าพร้อม เริ่ม แค่เคลื่อนที่ไปอย่างเดียวพอ
ไม่รู้
แค่เคลื่อนที่ไปอย่างเดียวพอกระทุ้ง
ใช่
ซ้ายถ้าเราใช้ซ้ายกาดไหนกาดขวาอยู่ขวาอยู่หน้านะครับอ่าพร้อมเริ่ม
ไว้
หนึ่งดีสวยไม่ไม่ no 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 ดึงกลับมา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 จะเป็นท่าไหนเออแล้วก็ไปนับ
สอง
สองอ่า นับ
สาม
สามนัทมนต์ไปตรงๆระดับอกไม่ต้องไปหน้าเขา
สี
เออสี่่ สวย ห้า
ห้า
แปดครั้งพอ
ปาร์ตี้ไม่นับเลย
เจ็ด แปดอ่านะครับแปดแล้วทางนี้ก็มาบิดการ์ดเหมือนเดิมแต่เป็นข้างซ้ายอ่าพร้อม เริ่มซ้าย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  หนึ่งบิดการ์ดอ่า
หนึ่ง
สองเปลี่ยนการ์ด
สาม
สามเปลี่ยนการ์ด แล้วก็สี่เปลี่ยนการ์ดดี ห้าสุดยอด สวยงามหกเปลี่ยน
เจ็ด
เจ็ดเปลี่ยนแน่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  แปดอ่าครับ เมื่อเราเปลี่ยนการ์ดแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น ให้พักก่อนดีกว่าให้พักก่อนให้พักก่อนเหนื่อยยังเหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้วครับ
เออพักก่อนหนึ่งนาทีหนึ่งนาที เราให้พักก่อนหนึ่งนาที
ทำงานที่นานตายความของเขา เขาเหลือแต่คนอื่นเขา
ต้น stop ก่อนก็ได้นะ
สต็อปมุมไหน
คุยเรื่องขาว
มีขาวกับแดง
ขาว
เป็นไงโคตรเก่งอ่ะ
ไหน
เตะกูเตะ
เราตรงที่หนึ่งครับเตะตรงนี้ครับ เราตรงที่สอง
เตะ
ไม่ต้องก็ได้
เพดาน
ไม่ต้องก็ได้บันทึกอยู่ปะ
เนี่ยมันก็รันไปเรื่อย
เออไปมัน มานักเรียนมา
โอ้โหเห็นน่ากิน
ยัง ที่มึงยังก็ไปดูอยู่ทางมึง นะครับต่อไปเป็นการกระทุ้งที่ครูทำให้ดูก็คือสี่ทิศทาง อ่าดูนะ คือเราจด มวยหรือตั้งการไปด้านหน้านะคนพร้อมยังครับ
อ่ะ
อ่าจดมวยนะครับตั้งการไปด้านหน้านะครับ ก้าวขวา กระทุ้งไปนะ
หนึ่ง
หนึ่ง แล้วก็หันหน้า หันหน้าไปทางขวานะครับแล้วก็กระทุ้งไปเลยนะ สองก็หันหน้าแล้วก็กระทุ้งนับสามหันหน้ากระทุ้งนับสี่
สอง สาม
หันหน้าแล้วก็เนี้ยกลับจดมวยเหมือนเดิม ครับนะครับ โอ้ปูข้ามขั้นปูข้ามขั้นไปนิด ให้พอหันหน้าปุ๊บเนี่ยปุ๊บให้จดมวยก่อนแล้วก็ค่อย กระทุ้งครับปูข้ามขั้นนิดนึงครับพร้อม เริ่ม หนึ่ง
หนึ่ง
จดมวย ไปท้าจดมวยก่อนไปท้าจดมวยก่อนเออแล้วก็ไป
สอง
สองจดมวยอ่า สาม
สาม
จดมวยแล้วก็ สี่จดมวย
สี่
อ่าอีกรอบหนึ่ง หนึ่งดี
สอง
สอง
นัทมนต์อย่าแกล้งเพื่อน
สาม
อันตรายนะครับมันอันตราย
สี่
สี่
เป็นอาวุธที่อันตรายนะครับศอกนี่คมคมอย่างกับใบมีดโกนนะครับ
ใช่ ใช่ เจ็บเลยเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไร
อ่านะครับต่อไปนะครับให้นักเรียนจับคู่กันนะครับ
ไม่รู้
โอ้โอ้โทษทีโทษที
ดูครู
โอ้ยลืมทางซ้ายลืมทางซ้ายกินทางทางขวาเลย นะครับต่อไปทางซ้ายทางซ้ายจดมวย
แล้วอยู่นี่
แล้วก็อยู่กลางก็ได้นัทมนต์จะได้ไม่ต้องแกล้งเพื่อน
ไม่คิดว่าเราจะไม่แกล้งแล้วเหรอ
นัทมนต์เป็นนักมวยเก่า อ่าการขวาอยู่ด้านหน้าขวาอยู่ด้านหน้าอ่าถูกปะ เออเอาเก้าแล้วก็แทง หนึ่งแล้วก็ดึงการ์ดกลับทางด้านนี้ อ่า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 ถูกแล้วถูกแล้วเออเอาไป นับ
สอง
สอง เมทาขวาอยู่ด้านหน้า
ครับครู
อ่าไปสามอ่าขวาอยู่ด้านหน้าอ่าไป
สาม
สี่
สี่
อ่า เหมือนเดิมอีกรอบนึง
หนึ่ง
เพื่อความชำนาญในการใช้ศอก
สอง สาม สี่
อ่าต่อไปให้นักเรียนจับคู่กัน
ครับ
มีคนไหนไม่มีคู่บ้าง ฮะ มีใครที่ไม่มีคู่บ้าง
นัทมนต์
นะ นานัตมน
น่าดู
ทำไมเหรอ
ก็ร้อน
นะครับเดี๋ยวเมธาคู่กันกับครูนะครับไหนเมธามานะครับเป็นการดูนะครับเรียนดูทางด้านนี้นะครับ
ใส่น้ำให้
ทางด้านขวาของครูเป็นการจดมวยใส่กันก่อนเอาเริ่มการแรกเราต้องไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้เพื่อให้เกียรติเขานะครับแล้วก็จดมวย นะครับให้เมธา เมธาต่อยมา ต่อยมาปุ๊บเราก็ ปาด ปาดแล้วก็เข้าไปกระทุ้งที่หน้าอกปึ้ง แค่ไม่ต้องแรงนะครับไม่ต้องปึ้ง นัทมนต์ ไม่แกล้งเพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะรับผิดชอบเขาไม่ไหว นะครับเพราะว่ามันอันตราย
มือบน ท่าไหนเนี่ยไม่ทราบ
นะ อ่าดูใหม่อีกที ปึ๊บต่อยมาปุ๊บแล้วก็ศอก ผัดกันนะครับปึ๊บ พอเราได้ศอกปุ๊บเราก็ต่อยเขาคืนปัดปุ๊บ
ปล่อย
ปัดปัดปุ๊บแล้วก็ก้าวเข้ามาใช้ศอก ปึ้งอ่าหรืออาจจะบังไว้ก็ได้พอต่อยปุ๊บอาจจะบังไว้ แล้วให้เพื่อนศอกเข้าที่มือนะครับ อ่าพร้อมมาทำพร้อมครูเลยครูเลย
ไปก่อน
พร้อมครูเลย
ไปก่อน
กูก่อน
เอาทางครูก่อนเอาทางครูก่อนนะ
มึงทำอะไร โน่น
แล้ว
เป็นฝ่ายรับก่อน
ไอ้ ทางเมธาเป็นฝ่ายฝ่ายต่อยมาเป็นฝ่ายลุกครูจะเป็นฝ่ายรับแล้วโต้กลับไปอ่ามา นับหนึ่งปัดแล้วก็ สอง แล้วก็เปลี่ยน หนึ่ง สอง
แรงนะลงผ่านเลยนะ
โอ้โห
หนึ่ง แล้วก็ สอง นะครับอ่าไม่ไม่แกล้งกันไม่แกล้งกันไม่แกล้งกัน
อืม
ไม่แกล้งกันไม่แกล้งกันไม่แกล้งกัน
ทำกูก่อนนะ
มามามาไม่แกล้งกันเอาต่อไปเมทัศน์กับเมต่อไปตามครูต่อยเอานับนับพร้อมกันหนึ่ง สองอ่า ปึ๊บหนึ่ง
สิ มือต่อยมา
อ่าดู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 
อ้าวเหรอ
ใครต่อยมามึงดูก่อน
แล้วก็สองนะครับ
มึงก็ต่อยกลับมา
อ่าทีนี้ ให้ ทำคนละสามครั้งติดต่อกัน นะติดต่อกันนะอ่าพร้อมไม่ไม่ทาเดี๋ยวครูจะต่อยมาปึ๊บหนึ่ง ปึ๊บ ต่อยมา
สอง
สอง สาม นะครับไม่ใช่สับไปอย่างนี้นะครับ
โอ้ก็ทุ้ง
ก็คือกระทุ้งขึ้นไป นะครับอ้าวต่อยมาไม่ทาต่อยมาใหม่ ปึ๊บแล้วก็กระทุ้งขึ้นไปข้างหน้านิดนึง
ต่อไปเออ
อ่า แต่ไม่แกล้งไม่แกล้งเพื่อนนะนัทมนต์มาอยู่คู่กับเมธาดีกว่า
ไม่ไม่ไม่เนี่ย
เออ
นัทมนต์แกล้งเพื่อน
โอ้โห สภาพ
อ้าว
มึงต่อยบ้าง
ทีละคู่ทีละคู่เริ่มจากนัทมนต์ก่อน หนึ่งอ่า
อืม
อ้าว สองเข้าที่หน้าอกเข้าที่ลิ้นปี่ลิ้นปี่
ตกลงนะลิ้นปี่หรือหรือชายโครงคะ
ลิ้นปี่เข้าที่ลิ้นปี่
เอาเหรอ อ่าสีก็ได้
อ่าสองอ่า สามอ่าเปลี่ยน เมธาทำแล้วเมธาทำแล้วเมื่อกี้นี้
เออ
หนึ่งเออ สอง สามสวยงามนะครับตบมือตบมือ เมื่อกี้นี้ขวาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เรารับลูกอะไร เรารับอาการต่อยใช่ไหมเมื่อกี้เรารับการต่อย ต่อไปเราจะรับการเตะ อ่าเหมือนเดิมครับยืน ยืนยืนเคารพก่อนยืนเคารพก่อนยืนแล้วก็ไหว้นะครับไหว้ปึ๊บแล้วก็จดมวยเหมือนเดิม อ่าเมธาเตะขวามา ปึ๊บรับแล้วบิดตัวเข้าไป แล้วก็ศอก อ่า ต่อยเตะมา ปึ๊บแล้วก็ศอกอ่า อันนี้เรียกปักลูกทอยนะครับ อ่าพร้อมเริ่มเดี๋ยวครูครูจะเตะให้เมทาเมทาทำนะตอนนี้ก็สลับกัน คนละห้าครั้ง ให้ผลัดกันคนละห้าครั้งอย่าแย่งเพื่อนในมือสิริเดี๋ยวจะหักคะแนนผิดพิสัย
ได้ได้ได้ เอา
อ่าพร้อมเริ่มเตะ แล้วก็ศอกอ่าดี
มาเริ่มสงสัย
เตะปึ๊บแล้วก็ศอกอ่าเข้าที่ลิ้นปี่เตะปึ๊บแล้วก็ศอกโอ้ไม่เตะสูงไม่เตะสูงไม่เตะสูง ไม่เตะสูงนัทมนต์ไม่เล่นไม่เล่นนะ
มากูเตะบ้าง
มา เตะไปปุ๊บรับแล้วก็ศอก
อะไร
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบปุ๊บรับแล้วก็ศอกอ่า ให้ครบห้าครั้งเตะปุ๊บรับแล้วก็ ศอกอ่า อ่าครบแล้วนะทีนี้ก็ เข้าคู่สามคนเป็นเกมสุดท้ายแล้ว
ไม่รู้สิเนาะ
นะครับ อ่าเดี๋ยว
เราต้องจับตีด้วย
เดี๋ยวนัทมนต์อยู่ฝั่งนี้
อย่างเงี้ย
อ่าเมธาอยู่ฝั่งนี้ นัทมนต์อยู่ฝั่งอยู่ข้างหลังกูนะ นะครับจังหวะแรก เราจะให้เขาเตะหรือต่อยก็ได้ สมมุติเมธาต่อยมา ต่อยปุ๊บรับปึ้งแล้วให้นัทมนต์วิ่งเข้ามาเพื่อที่จะต่อสู้มาทำร้ายจากด้านหลังวิ่งเข้ามาแล้วให้คนที่จะกันอยู่ให้กระทุ้งกลับเข้าไป ด้านหลังได้เลยโดยใช้แขนซ้ายในการกระทุ้งคือการโต้กลับเร็วนะครับก็เหมือนกับอ่าเมธาต่อยมาปุ๊บกระทุ้งปุ๊บแล้วหันกลับมา ปึ้ง ปักทางคู่ต่อสู้นะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บให้เปลี่ยนกัน ให้คนข้างหลังนะครับเข้ามาแทน พอเข้าใจไหมเมื่อเรากระทุ้งเสร็จปุ๊บปึ้ง
ก็ไม่ได้อยู่หลังกัน
คนนี้เข้าปึ้งปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนให้คนข้างหลังเนี่ยเข้ามาแทนเราก็เปลี่ยนกัน
ไปไปหมด
อุ้ย อย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนคนข้างหน้าโทษทีโทษทีแล้วคนข้างหน้าก็มาแล้วคนข้างหน้ามานี่มานี่เออคนข้างหน้ามาเปลี่ยนนี่แล้วคนนี้ก็มานี่อ่า
เฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บ
เอ้า
เอาเมธาวิ่งเข้าไป
ต้องเข้ามา
เมธาเข้าไปอ่าแล้วก็เปลี่ยนนัทมนต์ไปอยู่ด้านหลังอ่า
แล้ว
ศอกเออ
คือความตายของเจ้า
แล้วเมธาก็มานี่เออนัทมนต์ก็เปลี่ยนกัน
ขอคืน
เมธาก็เป็นคนต่อยไม่ใช่เจ้าของคืนเมธาก็เป็นคนต่อยเมธาต่อยไป
มา นี่คือตายของเจ้า มาเลย
เออแล้วเมธาก็ไปนู่นอ่าให้มันให้มันเหมือนกัน
มึงตาย พ่อมึงอย่าทิ้งกู
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูเปิดเพลงแป๊บนึงมันจะได้
พ่อ
จะได้สนุกสนุก
เราต้องต่อย
กูตายของเจ้า
ล็อกกันเออลืมต่อยไม่จับ
กูตายของเจ้าอีกะลี
อ่ะมา ผมพร้อมแล้วครู
ครูยังไม่พอเน็ตครูไม่มีแล้ว
เน็ตครูไม่มีแล้วจังหวะนี้
เน็ตหลุดเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะอ่ะ
ได้กู
พร้อม
ไป
ต่อย รับหนึ่ง
ไป
สองเออ เออเออเออ
โอ้ย
จะสับศอกอย่างเดียวเลย เอาไปเอาไป เอาไปนะไม่บนสิริเราไม่ใช่ไปสับศอกเขาแบบนี้นะมันไม่ใช่ศอกตัด เข้าใจไหม
สอบตัดเดินไปแล้ว
เราเป็นศอกกระทุ้งเราไม่ใช่ศอกตัด
อ่ะแล้วเมื่อกี้ข้อเดียวเลย
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เมื่อกี้กำลังดีแล้ว
ใครใคร
ไป
อ่า
ต่อยแล้ว
เออ
ลืม
ไป
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อ่าตบมือให้ตัวเองตบมือให้ตัวเองตบมือให้ตัวเอง เหมือนกันเหมือนกันเล่นเหมือนกันเล่นเลย เอาเลยครับอ่าอ่านั่ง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 เลยนั่ง
โดนเตะโดนอัดกระแทกเด้งหนัก
อ่าขั้นต่อไปจะเป็นขั้นนำไปใช้นะครับ จะให้นักเรียนเอาไปใช้แต่ว่าคนมาน้อยนะครับครูจะแบ่ง อ่าเป็นสองทีม ให้เท่าๆกันจะให้เต้นแอโรบิกผสมกับมวยท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับแต่ต้องมีท่าศอกกระทุ้งอย่างน้อยหนึ่งบล็อก นะครับแต่ นักเรียนไม่พอในวันนี้ก็เลยมันจะมีการให้คะแนนการแปรแถวการสร้างสรรค์ด้วยนะครับก็เลย ยังไม่ใช้นะครับก็ตามนั้นไปนะครับก็ขอสรุปในวันนี้นะครับนั่งห่างกันหน่อยนั่งห่างกันนั่งเป็นครึ่งวงกลมหันมาหาครูครึ่งวงกลมมานะครับจะสรุปให้ฟังว่าการใช้ศอกนะครับถ้าเราจะให้มันมีพลังมากขึ้นเราต้องฝึกฝนนะครับทำเยอะซ้ำๆเยอะๆซ้ำๆนะครับ
ไหนอยากไป
กฎแห่งการฝึกหัดของทอนได ครับทำเยอะๆครับซ้ำๆทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเหวี่ยงศอกนะครับ แล้วก็การส่งแรงของศอก จุดที่กระทบนะครับต้องเน้นนะครับถ้าเราเน้นเราจะสามารถในการป้องกันตัวหรือนำไปใช้ เน้นย้ำนะครับมวยไทยไม่ได้มีไว้เพื่อแกล้งคนอื่นนะครับมีไว้เพื่อป้องกันตัวหรือ ป้องกันอันตรายนะครับไม่มีไว้เพื่อรังแกผู้อื่นนะครับ กฎของมวยไทย นะครับ สำหรับคนที่เขาเอาไปใช้ก็คือใช้ในทางที่ผิดก็มีนะครับแต่เราเป็นนักเรียนนะครับก็เอาไว้ใช้ในการป้องกันตัวนะครับแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมเอาไว้นะครับ อ่ะก็จะให้นักเรียนนะครับ จากการฝึกซ้อมกีฬาหรือเล่นกีฬาหรือเล่นกิจกรรมการออกกำลังกายทุกครั้งจะต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรครูอะไรครูดาวนะครับ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกินร้อนช้อนปูอย่ามายุ่งกับปูห่างจากปูสองเมตรนะครับ ใส่แมสด้วย อ่ะก่อนจะไปนะครับจะให้ณัฐมนต์นะครับ มาอธิบายและสาธิตท่าศอกกระทุ้งนะครับ อ่ะเชิญณัฐมนต์ตบมือเพื่อนตบมือเพื่อน อ่า อธิบายเลยแล้วก็สาธิตเลย
ขั้นตอนแรกการยืนนะยืนจุดก่อนนะคะ ให้ถนัดขวาให้เอาเท้าซ้ายนำนะคะ จังหวะที่สองนะคะก้าวออกไปนะคะ
กาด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 ไปไหนกาดไปไหนอ่า
ตั้งการ์ดนะคะ จังหวะที่สองนะคะก้าวออกไปนะคะให้ใช้ศอกนะคะ
อยู่ระดับไหนระดับไหน
ระดับอกนะคะ
อกนะครับ แล้วก็
แล้วหน้าไปกับพื้นนะคะ แล้วก็กระทุ้งออกไป ส่วนมือซ้ายนะคะ
พร้อมกับ
ให้ตั้งกันระหว่างปลายคิ้วนะคะ เพื่อป้องกันอาวุธคู่ต่อสู้
ต้อง ส่งแรงจากด้านด้านล่างไหม
ส่งแรงจาก
เข่าไปไหม
เข่า
ต้องย่อไหม
ขาย่อตัวลงมาส่งแรงจากขาซ้ายมาหาขวาแล้วก็แทงลง
อ่าโอเคตบมือเพื่อนอ่า อ่านะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับภาพต่อไปนะครับ ก็คงจะเป็นการใช้ศอกอย่างอื่นนะครับ ที่อาจจะเป็นศอกตัดศอกงัดศอกกระแทกนะครับ ศอกกระแทกศอกกระทุ้งอันเดียวกันนะครับศอกสับนะครับศอกกลับนะมีหลายศอกมากเลย แต่เอาศอกกระทุ้งมาใช้เพราะว่ามันอยู่ในท่าแม่ไม้มวยไทยซะเยอะนะครับ เป็นการต่อสู้ที่สามารถกระทุ้งไปด้านหน้า แล้วก็พลิกกลับมาใช้ด้านหลังได้อีกนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็นักเรียนยื่น อ่าหัวหน้าห้องเชิญ
หมวดแถวตรงความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ทั้งหมดเริ่มแถว
เฮ้ย